ครับอีกคู่หนึ่งที่น่าติดตามนะครับทางช่อง ห้า ของป่าตองไฟท์ไนท์ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ หก มิถุนายนนะครับ ขวามือของผมนี่ราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้า นะครับส่วนซ้ายมือของเพชรธันวาอีเกิลมวยไทย เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ ราชศักดิ์เป็นคนที่ไหนลูก
พัทลุงครับ
พัทลุงแล้วมาซ้อมที่ไหน
ซ้อมอยู่พัทลุงครับ
ซ้อมอยู่ที่พัทลุงเลย
ครับ
เกิดที่นั่นโตที่นั่น
ครับ
ซ้อมกี่กี่วันแล้วเนี่ย
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งสภาพร่างกายเป็นไง มั่นใจมากน้อยแค่ไหน
เต็มร้อยครับผม
เดินทางมาถึงภูเก็ต
เมื่อวานครับ
เมื่อไหร่เมื่อวานนะครับ แล้วก็ทำน้ำหนักเรียบร้อย
ครับ
น้ำหนักตัวมีปัญหาไหม
พอดีครับผม
พอดีนะครับ แล้วก็ เคยเห็นคู่ชกชกไหม
ยังยังครับ
ยังเลย แล้วจะเอาลูกไหนชนะเขา
ก็ต้องดูบนเวทีครับ
แล้วเราเป็นมวยอะไร
ครับ
เราเป็นมวยอะไร
ได้หมดครับ
นะมวยเข่ามวยหมัด
มวยเข่าครับ
มวย มวยเข่า
ครับ
บู๊
ครับ
ห้ายกยืนระยะได้ดี
ครับ
อ่ะ ขอกำลังใจคนพัทลุงหน่อย
ครับก็ ขอกำลังใจชาวพัทลุง ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับ
อ่ะ เปิดช่องห้าชมคืนนี้นะบอก
ครับผม
อ่ะ ส่วนฝั่งซ้ายมือของเพชรธันวาอีเกิลมวยไทย เคยมาต่อยที่ ป่าตองหรือเปล่า
ยังครับ
ยังไม่เคยเลย เคยเห็นคู่ต่อชก คู่ต่อสู้ชกไหมเป็นมวยยังไงเขาเป็นมวยยังไง
เคยนะ ก็ครบเครื่อง
เคย เคยต่อยกับเขาไหม
ก็เคยแพ้เข้ามา
เคยแพ้เขามา อ่ะ แพ้มาที่ไหน
ที่ กระบี่ครับอานางครับ
ที่อ่าวนาง ก็เลยมาแก้มือที่นี่ คิดว่าตัวเองจะแก้มือสำเร็จไหม
คิดว่าเกมสำเร็จครับ
ครั้งที่แล้วแพ้ลูกไหนครับ แพ้ลูกเข่า
แพ้ศอกโดนศอก
โดนศอก โดนศอก เป็นพลิกพลิกว่างั้นแหละ โดนศอกว่ามีอาการ แล้วครั้งนี้เตรียม เตรียมตัวแก้ศอกเขายังไง
ก็แก้บนเวทีแล้ว
อ่า แล้วเราคิดว่า ครั้งนี้เนี่ย เราซ้อมมากี่วัน เตรียมตัวมากี่วัน และทวนเชิงมายังไง
ก็ ยี่สิบกว่าวันครับ
ยี่สิบวัน ทวนเชิงมาเรียบร้อย
ครับ
นะครับ เป็นชาวจังหวัดอะไรเนี่ย
พังงา
ฮะ
พังงา
พังงา ขอ ขอกำลังใจชาวพังงาหน่อย
ก็ฝากช่วยฝากเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้เต็มที่ครับ
เอาละ คืนนี้อีกคู่หนึ่งนะครับ ที่เป็นการแก้มือ มาติดตามว่า ขวามือผมจะย้ำแค้นหรือซ้ายมือผมจะล้างแค้นได้ครับ